นะงานไม่มีเลยนะครับนะฮะไปตีเราไปดักตีหมอเราเล่นจริงๆครับพอไว้นี่โอ้โหงานก็เข้ามานะเป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของเราเนาะ ทรงผมนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเรา
อ๋อ
เปิดมาเปิดหน่อยไหม
นั่นบ่อยๆไม่เอาฮะ
ตัวโง่เฮงเฮ้ยบางคนบอกว่าเปิดเอ้ยต้องโง่เฮงนะ จริงๆนะครับนะจริงๆแล้วเมื่อก่อนผมดกดำนะดำมากๆเลยนะครับพยายามไปโกนออกนะครับอยากมีโง่เฮงที่ดีนะครับนะฮะอยากมีเงินล้านกับเขาว่างไอ้นี่หัวเราะเยอะ
อืม
นะฮะนะเรื่องเป็นเทรน น้องไบร์ทต่อเลยครับ เวลาผมพูดเนี่ยแฟนคลับจะเงียบๆนะฮะเวลาไบร์ทพูดอ่ะ เงียบยิ่งกว่า
เออ
นั่งคุยอะไรกันเนี่ยมึงงำคุณแม่ มีอะไรจะถามน้องไบร์ทไหมคุณแม่ ระหว่างที่ผมเห็นทุกท่านนะครับนะนี่คุณแม่ก็ คือมีความสุขแกอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะไปเรื่อยๆเลย น้องไบร์ท
เขานั่งเงียบอ่ะ
ไม่เป็นไร ยัง
อะไรนะฮะ
ฮะ ไม่ให้นอน
ไม่นะไม่นะ
อย่างเงียบอย่างเงียบนี่ฮะแฟนคลับอย่างเงียบอย่างเงียบคุยกัน คิดซะว่าตรงนี้เป็นตลาด
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อยชงเฉง ขอเสียงคนรักน้องไว้เลยครับ น้องไว้ทำใจนะขนาดแค่กรี๊ดอย่างนี้
หมดแรงก็หมดแรง
หมดแรง
ใช่ใช่
ไม่หมดหรอก นะครับนะฮะไบร์ทไม่หมดยังไงก็แล้วแต่แฟนคลับก็ยังไม่หมดพรุ่งนี้วันนี้อาจจะเหนื่อยอาจจะล้าเพราะว่าเรานั่งเครื่องมานะครับผมแล้วเดี๋ยวเรานั่งเรือเนี่ยแต่ว่าไม่ไกลครับประมาณ15 นาทีเองนะครับไปที่
ฮะนั่งเรือเหรอ
นั่งเรือครับนั่งเรือหรือว่าไบร์ทจะว่ายน้ำไปก็แล้วแต่ไบร์ทนะ ไม่มีปัญหาพี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่พี่ขอกับแฟนคลับที่นั่งเรือไปโอเคไหมไบร์ท
ไม่ไหวแล้ว
พี่รักไบร์ทนะ
ครับผม
นะ
มีหมวกไหม
ฮะ เอามา ทำไมอ่ะ พูดถึงบ่วงทำไมถึงเฮฮาครับ แฟนคลับต้องบอกโด้นะฮะอ๋อ อ๋อโดเจอเพื่อนแล้วไบร์ท
ใช่
โดเจอเพื่อนแล้ว
ไม่เป็นคนกลัวลม
อ๋อเวลาผมอยู่บ้านแล้วผมให้ผมยาวนะฮะเวลาถ้าเจอพัดลมเวลาพวกก๋วยเตี๋ยวข้าวขาหมูอ่ะมันลง
อ่า
ต้องใช้นะฮะวิทยายุทธนิดนึง
มันจะมีมุมอยู่ฮะ
นะฮะถูกต้อง
อืม
ไม่เป็นไรโอ้โหนี่พ่อให้มาไม่เป็นไร
พยายามทำให้พัดลมอยู่ด้านซ้ายมือเรา
<laughs> ทำไมอ่ะต้องทำให้ดูหน่อย
มันจะได้พัดเข้ามาด้านนี้
อ๋ออันนี้ใส่เยลไหมใส่เยลไหมไม่ได้ใส่
เพราะว่า ไม่ได้ใส่เพราะว่าเป๋เราอยู่ด้านขวา ถ้ามาพัดด้านขวาเดี๋ยวมันจะไปไกล
โอ้สองขุนช้างเลยนะฮะ แต่ถ้าเปียกฝนหรือว่าอะไรดูหล่อไหมฮะ เห็นไหม แล้วถ้าโดเปียกฝนเปียกอะไรฮะ บ้า พี่โอ๋ย เราเก็บเป็นความลับก็ได้ไม่ต้องไปพูดอย่างนั้น รับแบบว่าแบบพูดให้ออสดูเป็นกำลังใจอ่ะน่ารักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ลาดีครับผมรักครับผมนะฮะ ฆ่าตัวเองเนี่ย ไม่รู้ผมจะอยากได้ยินเสียงแฟนคลับตลอดนะฮะขอเสียงคนรักน้องไบร์ทนะฮะ เห็นไหม เห็นไหมล่ะ ข้างบนอย่าให้ เก็บให้เก็บให้เก็บให้เฮ้ย
เออ
โอ้โหโดนเยอะโดนเยอะกันละ นี่ฮะนี่คือตัวอย่างอย่างนี้ครับต้องคิดอย่างนี้นะครับข้างบนนะฮะอย่าให้ยอมแพ้นะครับอย่างนี้ถ้าผมพูดชื่อน้องไบร์ทขึ้นมา จะอะไรไงแล้วแต่น้องไบร์ทเนอะถ้าผมพูดชื่อน้องไบร์ทนะครับทุกคนจะต้องบอกว่าน่ารักอ่ะได้ไหมครับดังๆด้วยได้ไหมครับแฟนคลับฮะ
เออต้องงี้นะ
ได้ไหมฮะถ้าผมว่าน้องไบร์ทน่ารักอ่ะ หิวหูน้องไบร์ท ได้อยากกินหู
อ้วกใส่ดีกว่า
ได้ไหมฮะได้ไหมฮะอ่ะลองดูตัวอย่างขอดูแม่หน่อยแม่หน่อยไว้ขออนุญาตนะครับ เป็นว่า อยู่บนเครื่องยังดีๆอยู่เลยพอจะเอาไมค์จ่อเป็นว่า
เออ
ผมไม่ไมค์จ่อก็ยังคุยกับเพื่อนงงงิงงงงิงใครฮะพี่วันคนไหนน้องไบร์ทขออนุญาตนะครับ
เป็นหวัดไปหมด
ไปหาหน่อย นะครับนี่เป็นแฟนคลับน้องไบร์ทต้องกล้าแสดงออกนะฮะพี่วัน
พี่วันอย่ามาอาย
ออโดแปรงฟันแล้วนะครับพี่วันอย่ามาอาย
ใช่
พี่วันไม่เคยอายอยู่แล้วใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ใช่ไม่เคยอาย
พี่วันครับ เฮ้ย ไม่ต้องอายแล้ว เอาเชื้อด้วยไปเชื้อด้วย พี่วัน ถ้าไม่กรีดทริปนี้จะไม่ได้ถ่ายรูปกับน้องไบร์ทเลยนะ แน่ รูปเขาเยอะแล้วมีอาสาสมัครไหมฮะ คนไหนพี่อ๋อยคนไหนดี
ไปอยากได้
คนไม่ใช่อีโบลาไอ้ กลัวอะไรผม อย่าไปกลัวนะฮะแค่นี้เองเนอะน้องไบร์ทเนอะนะฮะเราเป็นเพื่อนกับน้องไบร์ททั้งนั้นอย่างนี้ครับตัวอย่างง่ายๆแค่นั้นเอง
อ่า สาม สามพยางค์เอง
ถ้าบอกว่าน้องไบร์ทเราก็พูดว่าน้องหลอกอ่ะ แค่นี้เองครับ <laughs> ดูคุณแม่นะฮะ แม่ได้ไหมครับคุณแม่ เป็นหวัดเฮ้ย
เฮ้ยเป็นหวัด
คุณแม่ ไปนั่งบนเครื่องนั่งอยู่ใกล้ๆกันไหมฮะเนี่ย ครับ ป้ายา
ไอ้ยา
ไม่ต้องเป็นหวัดใครเป็นหวัดเอายามาให้ป้ายาเลยครับผมดักหวัดก่อนฮะ บัดนี้จะไม่เป็นหวัดแล้วนะฮะป้ายา เอาให้เป็นหัวหน้าแฟนคลับให้เสียงดัง ได้ไหมครับ
ไปยาเสียงเบาขึ้นทันทีครับ
ผมจะบอกนะตอนที่ผมอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาคุยกัน พอไมค์มาใกล้ๆเป็นอะไรกันนะพี่น้องบัสรู้สึกว่าเสียงไม่มี เป็นหวัดก็จมูก นะฮะเป็นแฟนคลับไบร์ทต้องการแสดงออกนะครับไม่รู้ฮะผมจะไม่ต้องบอกพี่ไม่ต้องบอกเอามาไปจ่อใครคนนั้นต้องพูดนะฮะว่าน่ารักอ่ะนะครับนะ <laughs> ทำได้อย่างไร นะขออนุญาตนะครับข้างหลังนี่ไม่ค่อยได้ไปนะฮะเดี๋ยวผมไปหาข้างหลังก่อน ข้างบนขึ้นมาพอดีเลย ข้างหลัง <laughs> เนี่ยข้างบนขึ้นมาพอดีเลย โอ้ติดเชื้อหวัดจากแม่นะฮะ นะครับเป็นหวัดนะ ขออนุญาต ทำไมผมเดินมาต้องหลบหนีด้วย ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรฮะสวยแล้วกู สวยแล้วกู นะฮะอันนี้พี่สาวเสนาหอยนะครับนะฮะแต่น่ารักนะ นะผมเหมือนกันเลยชื่ออะไรครับ พี่มนนะครับพี่มน ถ้าผมพูดว่าน้องไบร์ทมนจะต้องพูดว่า <laughs> เร็วๆน้องไบร์ทดูอยู่ น้องไบร์ทดูอยู่เร็ว น้องไบร์ท
อะไรอ่ะพี่มน
ข้างหลังข้างล่างอะไรฮะ
พี่มนดูไปได้ไปต้องดูพี่มนได้ดิเออ
พี่มน เปล่าเหรอ พี่ซื้อบัตรไม่ได้ไปเอาตัวผีอะไรมานะ พี่ซื้อบัตรนะครับนะฮะพี่มนไม่กล้านะครับนะฮะตัดไปนะฮะอดของรางวัลนะฮะ
ต้องไปใกล้ๆสิเขาทำได้แหละ
ก่อนเดี๋ยวก่อนผมหาเหยื่อก่อนนะฮะ
มาเนี่ย
เร็วเร็ว เร็ว นี่อากาศหนาวมาแล้วฮะอากาศหนาวมายัง โอ้ควันออกปากเลยฮะ <laughs> ควันออกปากเร็วเร็วเร็วพี่ความหวังอยู่ที่พี่ตอนเนี้ย
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ผมไปหาความเพียวของผมดีกว่าความเพียวครับ น้องไบร์ทครับแฟนคลับน้องไบร์ทแต่ละคนนะฮะ
โอ้อะไรอ่ะไม่ให้ความร่วมมือเลย ดู
เอางี้ผมอาจจะรุนแรงเกินไปแต่พูดถึงว่าเอาแบบว่าไม่ต้องแรงๆมากนะแม่เนาะนะฮะน้องไบร์ทน่ารักอะ เอาแค่นี้พอ ดีไหมครับคุณแม่ น้องจะแบบ
หลบเลย
อย่ามายุ่งกูดูอะไรประมาณนี้ ฮะใครนะ พี่ปุ๊ก ขอเสียงตบมือให้กับพี่ปุ๊กหน่อยครับ ปุ๊กทำเพื่อมนุษยชาตินะฮะ ทำเพื่อไบร์ทฮะ เพื่อใคร แล้วฮะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวพอพูดปุ๊บเนี่ยน้องไบร์ทจะเดินเข้ามาก่อนเลยฮะ น้องไบร์ทบอกว่าถามกูสักคำหรือยัง อ่ะฮะพี่ปุ๊ก เร็ว คันนี้เป็นอะไรกันพอเอาเจาะไมค์มาจ่อใกล้ต้องแบบเอออะฮะอะฮะอะฮะกัน น้องปุ๊กครับ โอ้แค่เสียงหัวเราะแก อ่ะเร็วครับ นิดนึงนิดนึง
เอาเร็ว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 
แค่นั้นเองแค่นั้นเองอ่ะคุณแม่เนี่ยเฉยๆเองนะฮะคุณแม่ น้องไบร์ท เขาไม่เห็นหน้า
เอาเยอะเยอะ
เห็นไหม
เฮ้ยชีวิตน่ารักอ่ะ
ได้ยินเสียงชื่ออะไรนะฮะน้องไบร์ท
ประจุฮะ
บาจูบาจูอีกครั้งหนึ่งครั้งแรกอาจจะไม่ได้ยินเสียง ขอบอกว่าเอาปากมาด้วยน้องก็ลากเสียง นะครับนะน้องไบร์ทจะได้ยินด้วย สุดยอดครับ
สุดยอด
เห็นลิ้นไก่ป้าจุเลย ป้าจุจะกินไม้ผม น่ารักอ่ะอย่างนี้น่ารักนะครับแฟนคลับ <laughs> นะฮะเราก็อย่ากลัวนะครับนะครับทำเพื่อน้องไบร์ทเราทำได้อยู่แล้วนะครับน้องไบร์ทเนาะนะครับ ผ่านไหมครับ